ครับสวัสดีครับผมวันนี้ดีเจตรีหรือว่าช่างตรีนะครับจะมาแนะนำนะครับการดูแลรักษานะครับการดูแลรักษานะครับ รถที่จมน้ำหรือว่าโดนน้ำท่วมนะครับเบื้องต้นนะครับผมง่ายๆนะครับผมหนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับถอดแบตนะครับถอดแบตนะครับออกนะครับผมถอดแบตรถยนต์ของเรานะครับที่น้ำกำลังมาหรือว่าน้ำมาแล้วนะครับให้เราถอดแบตนะครับเพื่อความปลอดภัยในระบบไฟของรถอ่าอ่าเรานะครับแล้วก็เพื่อ ดูแลรักษานะครับแล้วก็ถนอมระบบไฟของเรานะครับดีดีนะครับถอดแบตแล้วก็การขโมยขโจรด้วยนะครับผมก็ไม่คุ้มค่านะครับถ้าขโมยขโจรมาลักลูกแบตของเราก็เสียเวลาไปซื้อใหม่นะครับถึงลูกไม่ราคาสูงหรือว่าราคาสูงก็เยอะนะครับผมหลักพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับลูกแบตถ้าเราอยากได้ดีๆนะครับก็ แล้วก็อย่าลืมนะครับถอดแบตนะครับ สองนะครับอ่ากรณีนะครับผมน้ำเข้ารถแล้วนะครับผมเราก็จะหาปั๊มลมหรือว่าไดร์เป่าผมนั่นเองนะครับ มา เป่านะครับผมขั้วไฟปลั๊กไฟฟิวส์ไฟของรถเรานะครับช่องอาชาร์จแบตนะครับหรือว่าที่ใส่อะแดปเตอร์นะครับชาร์จแบตรถยนต์หรือว่าที่จุดบุหรี่นะครับหรือว่าเป็นระบบเครื่องเสียงระบบไฟนะครับแล้วก็เป่าทุกจุดนะครับให้ทั่วนะครับแล้วก็อย่าลืมถอดกล่อง อี ซี ยู ด้วยนะครับถอดกล่อง อี ซี ยู นะครับสำคัญนะครับกล่อง อี ซี ยู นี้ถอดออกมาเป่าด้วยนะครับเป่านะครับเป่าไปนะครับใช้ให้ ปั๊มลมนะครับใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องใช้ตัวเองนะครับใช้ปั๊มลมเป่านะครับเป่าให้แห้งนะครับใช้ปั๊มลมเป่าไปให้แห้งนะครับผม แล้วก็หรือว่าไดร์เป่าผมนะครับผู้ที่มีนะครับผมปั๊มลมไดร์เป่าผมก็ได้นะครับก็เป่าให้แห้งนะครับเป่าให้แห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอากล่อง อี ซี ยู ของเราเนี่ยเป่าเบานะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเป่าด้วยนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะเปาะนะครับผมเวลาน้ำเข้ามันอาจจะซึมไปแล้วไปโดนเป่าไปโดนใช้ลมแรงหรือว่าใช้ความร้อนแรงของไดร์เป่าผมเนี่ยมันอาจจะทำให้กล่อง อี ซี ยู ของเราพังได้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับผมพอเราทำเสร็จแล้วครับผมก็เอานำกล่อง อี ซี ยู เนี้ยไปตากแดดไว้สักประมาณยี่สิบนาทีขึ้นนะครับค่อยนำกลับมานะครับมาประกอบเครื่องยนต์นะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำมาประกอบเครื่องยนต์นะครับประกอบเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบนะครับอย่าลืมนะครับผม ถ่ายเปลี่ยน น้ำมันเกียร์นะครับเฟืองท้ายนะครับน้ำมันเบรกน้ำอะไรนะครับเครื่องยนต์ของเราเนี่ยที่เป็นน้ำมันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับล้างถังน้ำมันด้วยนะครับล้างถังน้ำมันเช็คเครื่องของเราด้วยนะครับก่อนที่จะสตาร์ทนะครับก็เช็คน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องให้ดีนะครับอย่าลืมนะครับเช็คให้ดีแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับแนะนำนะครับเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยนั่นนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาสู่นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องยนต์เบนซินก็จะมีหัวเทียนนะครับผม นะครับ หัวเทียนนะครับ ให้เราถอดหัวเทียนออกนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องสามครั้งสามวินะครับ แล้วก็มันก็จะมีน้ำนะครับ น้ำที่เข้าไปยางท่อไอดีของเราหรือว่าท่อไอเสียของเรานะครับ ตอนที่น้ำท่วมน้ำมันเข้ามานะครับ แล้วก็เป่าดันน้ำออกนะครับ เป่าดันน้ำออกนะครับผมสามครั้งสามวินะครับ อย่าลืมนะครับ นี่คือรถเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ เชื้อเพลิงเบนซินครับมาดูอ่าเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ดีเซลนะครับผม ดีเซลก็จะมีหัวฉีดแล้วก็มีหัวเผานะครับ หัวฉีดหัวเผานะครับ ก็ถอดตัวไหนตัวหนึ่งออกนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับสี่ครั้งสี่วินะครับสี่ครั้งสี่วินะครับนี่ก็รถกรณีรถดีเซลนะครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมถอดนะครับ ผมไม่คุ้มนะครับ ถ้าเราลืมถอดนี้โอ้ เครื่องพังมาน้ำที่เข้าไปนะครับ เราไม่ดันออกมานี่แย่เลยนะครับไปทำใหม่ก็แพงนะครับสำหรับรถที่ไม่มีประกันหรือว่าเราอยากซ่อมตัวเองเบื้องต้นนะครับปัวเอาเองนะครับ ซ่อม รถยนต์ของเราเองนะครับ เราอยากลองฝีมือของเราก็ได้นะครับ นี่คือ ช่างตรีแนะนำนะครับ หรือว่าดีเจตรีนะครับ แนะนำนะครับ นี่คือเป็นการทำงานเบื้องต้นนะครับ มันอาจจะไม่ work แต่มันก็คุ้มค่านะครับ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะครับ ต้นทุนนะครับผมง่ายๆนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับของเราดีเซลนะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับ น้ำมันนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี้ยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ คุ้มค่า อาจจะมีน้ำซึมเข้าไปนะครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มนะครับ ถ้าน้ำเข้านะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ทำใหม่ให้เสร็จสรรพซะนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทเครื่อง พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์อ๋อโอเคครับ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเข้าเกียร์หรือว่า อ่าคลัตช์ไม่วิ่งนะครับคลัตช์ไม่เดินของเรานะครับโอ้แล้วก็อย่าตกใจนะครับ แล้วก็ใส่ เกียร์สองไว้นะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับแปดวินะครับ นี่กรณีรถนะครับ ที่คลัตช์มันไม่เคลื่อนนะครับ หรือว่าเป็นดิสคลัตช์หรือว่าผ้าคลัตช์ของเรามันติดนะครับ ติดอยู่นะครับ กรณีน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็สตาร์ทประมาณแปดวินะครับ สตาร์ทไว้ สตาร์ทนะครับเรื่อยๆนะครับแปดวินะครับผมแปดวินะครับ สักพักหนึ่งก็โอเคครับผ้าคลัตช์วิ่งแล้วลื่นใส่เกียร์ได้รถเราก็วิ่งได้นะครับ ประมาณสัก สองพัน กิโลแล้วค่อยไปเปลี่ยนนะครับ ลูกปืนคลัตช์นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์นะครับ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับรถเราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็คือการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับถนอมเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันนะครับ รถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลเบนซินนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็เป็นกำลังใจช่วยครับ พี่น้องที่โดนน้ำท่วมนะครับ ผมดีเจก็อาจจะลงไปพื้นที่ไปช่วยก็ได้ครับ ก็พร้อมทีมงานนะครับ ลงไปช่วยกันนะครับตอนนี้ก็บริจาคสิ่งของไปแล้วนะครับ ช่วยๆครับ เพื่อนไทยช่วยไทยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวดีนะครับ ก็จะมาแนะนำต่อนะครับ จากช่างตรีนะครับ ผมช่างตรีนะครับ ฝากมาแนะนำนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่ากลัวนะครับ อย่าเป็นกังวลนะครับโพยภัยธรรมชาติเราทุกคนไม่รู้นะครับ ไม่อยากให้เกิดนะครับ แต่เราก็รับมือกับมันได้นะครับ พี่น้องเราช่วยกันทุกคนนะครับ บริจาคสิ่งของนะครับ ช่วยกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดี